สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซิมอนกินขนมปังใส่ปลาย่างพี่น้องจากก่อนสิไปโรงเรียนฟ้าวกินพี่น้อง กินคำใหญ่ๆกับบรรยากาศหนาวๆคือเก่าของประเทศเนเธอร์แลนด์พี่น้องจ๋าอาหารเช้า เร่งรีบ อาหารเร่งรีบพี่น้อง ขนมปังง่ายดี กินคำใหญ่ยั่วๆจ้าผุนกินเหรียญกินหัวพี่น้องเอ้ย
Nee, nieuwe landen.
กินเอากินเอา กินให้ทันเวลา เมซิมอนกับไข่แตกพี่น้องจ้าฝนตกสุกมือไปส่งลูก ตากฝนไข่เสียงเอ็กโคคือเก่า
Aardig.
เสียงแหบคือเก่าพี่น้องจ้าปุ่นว้ายใส่หมดบ่น้อปุ่นพี่น้อง
Lekker, Simon.
แม่ซิมอนกับผักแน่บ่ผักแน่เด้อจ้าเจ็บคอพี่น้อง
Papa, Mama,
บอกก็พอ
nou laten. Weet je niet.
กินพร้อมเล่นพร้อม <laughs>
Mama, nou laten.
เอาว้ายกินเข้าไปแสบคักแสบแน่คลิปวิดีโอสั้นๆบ้านๆให้เราพี่น้องจ้าแซ่บบ่กินคำใหญ่ๆอย่าเกี่ยวแหลกว่าแหลกพี่น้องเอ้ยเปล่าเกินยันว่าข่อยกันอดหัวขำบ่ได้พี่น้องกินคำใหญ่หลายกับแค้นพี่น้องเอ้ยพิจารณาเอาหมดบ่น้อสินี่
Jongen, rustig eten.
ขี้หากินปลาแล้วเต้นดุกดิกดุกดิกคือเก่าพี่น้องสนุกสนานดีค่ะ
Is eten heel veel.
บ่ดอกปลากินขนมปังแทนแล้วพี่น้องโอ้นรุ่นเด้อพี่น้องขนมปังสิหมดบ่คลิปวิดีโอประจำวันซีมอนกินอาหารเช้าไปโรงเรียนพี่น้องจ้ามักก็กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ซีมอนในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ซีมอนคลิปสั้นๆบ้านๆคือเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆกินปะปากว่าเอาบ๊ายบายแล้วพี่น้องจ้าสงสัยจบแล้วพี่น้องไปโรงเรียนแล้วคร
Bye bye.
ั บขอบคุณครับ
Bye bye.
บ๊ายบายแล้วพี่น้องฝาก ติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า
Bye bye. Mm.
ถ่ายคลิปพี่น้องจ้าคำขัน โอ้ยหันหน้าหลังเล่นกล้องพี่น้องจ้า
Doei.
บ่ไปจักเดียวพี่น้องค้าจะเล่นกับกล้องมาคักกับกล้อง
Allemaal. Bye bye.
บ๊ายบายเราพี่น้องจ้า <laughs>
Bye bye.
บ๊ายบาย ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับ
Allemaal.
ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้เห็นหน้าตลกพี่น้อง เอานัดพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายจ้า ฝากคลิปแคปติ๊บนะ บ๊ายบาย